ฮัลโหลสีทอง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ หนาวหรือเปล่า หิวละสิ ใช่ไหม หิว นี่ รู้ใช่ไหมว่าของกินน่ะมันอยู่ตรงเนี้ย ใช่เปล่า อันนี้ใช่ของหนูเปล่า ใช่ป่ะ ใช่ <laughs> ไหนมาหอมหม่าม้าก่อน มาหอมหม่ามีก่อนเร็ว หอมก่อน หอม หอมก่อน เร็ว เดี๋ยวหาข้าวให้กิน ใช่ป่ะ ใช่ของสีทองไหมเนี่ย ใช่ เอ้ย ไหนกอดหม่ามีก่อนเร็ว อ่ะ กอดหม่ามีก่อน อ่ะ หอม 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 โอ้โห เอาใจหน่อย เอาใจหน่อย ไหนละจานข้าวหนูอยู่ไหน จานข้าวสีทองอยู่ตรงไหน ใช่หรือเปล่า <laughs> ไหนหอมแม่ก่อน เร็ว ไม่หอมไม่หาข้าวให้กินนะ เข้าใจปะ คนทำกับข้าวอยู่ อยู่ๆแมวก็มาอยู่ตรงเนี้ย ฮะ มาสิ มาหอมหม่ามีก่อน ไม่หอมหม่ามีไม่ให้กินนะ ฮะ เอาอกเอาใจแม่สุดฤทธิ์สุดเดชก่อนเร็ว เร็ว ต้องอ้อนแม่หนักๆหน่อย หายไปไหนมา หึ หนูหายไปไหนมา อ่ะ กิน หนาว แม่จะเข้าบ้าน ให้สีทองกินข้าว โอ้โห น่าอร่อยจริงๆเลย อาหารแมวเนี่ย ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน มันไม่ได้มีใครแย่งหนูนะ โอเค กินดีๆ เดี๋ยวมาม่าเอาของก่อน เด็กสีทองมาหาข้าวกินทุกคน โชคดีนะ แม่ออกมาเอาของพอดีเลย มาเจอสีทอง ไม่งั้นสีทองอดแน่ๆ ทองขอข้าวกินค่ะทุกคน หิวเขาก็แวะมา บ้านแม่เป็นเซเว่น มายืนรอที่หน้าประตู กินให้อร่อยนะทอง แม่จะเข้าบ้านแล้วนะแม่หนาว หนูกินให้หมด โอเค เดี๋ยวแม่ออกมาดู